อืม ครับผมวันนี้มาเจอ หมายท้องนานะครับผม สวยมากเลยนะ คือหมายเนี้ย มันจะติดกับ แม่น้ำนะครับ ก็คือน้ำล้นออกมาจากจากแม่น้ำนะ ถือว่าสวยครับหมายเนี้ย หมดจ้ะ โอเคเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับผม ว่าจะมีตัว หรือไม่มีนะครับผมเพราะแต่ว่าหมายสวยๆอย่างนี้ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย จะได้สักกี่แต้ม มี โดน สวยสวย ปอมบีนะครับผม เป็นเหยื่อที่เหมาะกับปลาช่อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวตัวตัวเหยื่อค่อนข้างเล็กนะครับ action เบาๆปลาไม่ค่อยระแวงนะครับผม นี่ครับ ปอมบีนะครับผม ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ของน้าเป็นหนึ่งนะครับ เนี่ยไซส์ก็ใช้ได้เลยนะตัวนี้ เนี่ย ปลาช่อนท้องนานะครับผมตรงนี้ ตรงนี้เป็นท้องนา แต่ฝั่งเนี้ยเป็น แม่น้ำนะครับผมเนี่ย น้ำไหลขึ้นมาตรงนี้นะครับเพิ่งแห้งเลยเนี่ย แบบนี้ครับเหมาะมากเลยนะครับนาแบบนี้มีตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับกระปอมบี ไข่จำของน้าเป็นหนึ่ง สุดยอดครับโอเคตัวต่อไปครับ อยู่มุมนี้กันบ้างนะครับ ซัดใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้ ตามมาซัดสะใจมาก <laughs> แล้วเราสั่งมาแล้วมีบ่ ตรงนี้กัดได้สะใจเลยนะครับตัวนี้ ตามมาซัดเราดื้อๆเลยนะ เดี๋ยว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  กัดปุ๊บรถคัน ซัดเน้นๆเลยครับตัวนี้
อันนี้ปลาอย่างนี้
ฮะ
ร้านนี้ปลาทอนใช่ไหม
นี่ปลาทอน <laughs> นี่ครับกัดเป็นกระป๋อมบีนะครับผม ใส่ใช้ได้ครับตัวเนี้ย ตรงนี้คือผมได้อยู่ตรงนี้เมื่อตัวเมื่อกี้แล้วขยับมาตีตรงนี้หน่อยนึง ครับหมายติดคลองติดแม่น้ำนี่ครับ มีตัวเสมอเลยนะครับผม โอเคครับกระปอมบี เหยื่อขนาด แปดกรัมนะครับ action เบาๆครับเหมาะมากเลยครับกับปลาช่อน จากไข่จำของน้าเป็นหนึ่ง โอเคครับหาตัวต่อไป สุดยอด รายการเลย ติดต่อนะ โอเคนะครับผมสรุปตรงนี้ หมายนี้ครับสองแต้มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้น่าจะย้ายหมายครับผม หรือว่าอาจจะเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเข้ามาลองดูอีกครับ ว่าหมายติดแม่น้ำอย่างเงี้ย โอกาสที่ปลาจะกัดตอนเย็นๆก็มีสูงครับ โอเคสองแต้ม สุดยอดครับผม